ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนที่น่ารักนะครับ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูแล้วนะครับ วันนี้ จะเป็นการทดสอบนะครับ ท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ เรื่องของการระบุรูปร่างและก็ลักษณะของเครื่องดนตรีที่เห็นและก็ได้ยินในชีวิตประจำวันนะครับ ให้นักเรียนเตรียมสมุดดินสอนะครับ เขียนหัวข้อว่าทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ หรือว่าเขียนสั้นๆนะครับ หน่วยการรู้หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ให้เรียนเขียนข้อหนึ่งถึงสิบแล้วก็เลือกตอบนะครับ เลือกตอบ ช้อยจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ หรือนักเรียนจะเปลี่ยนเป็นกอไก่ขอไข่ขอควายงองูก็ได้ครับ มาพร้อมกันแล้วนะครับ ข้อที่หนึ่ง เสียงของขลุ่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร ขลุ่ยครับขลุ่ย ช้อยแรกบอกว่าเกิดจากการเปิดปิดรูต่างๆที่อยู่บนขลุ่ย ช้อยที่สองบอกว่าเกิดจากความถนัดของผู้เล่น ช้อยที่สามบอกว่าเกิดจากรูที่ อยู่ปากขลุ่ย เกิดจากรูที่อยู่ปากขลุ่ย ช้อยที่สี่บอกว่าเกิดจากลิ้นของขลุ่ย นะครับ จากลิ้น ต่อไปครับให้นักเรียน ต่อไปครับโทษทีครับ ข้อที่สองครับข้อที่สอง ถ้าใช้ไม้แข็งตีระนาด จะให้อารมณ์ความรู้สึกอย่างไรใช้ไม้แข็งตีนะครับ ช้อยแรกบอกว่านุ่มนวลอ่อนหวาน ช้อยที่สองบอกว่ามีอำนาจแข็งแกร่ง ช้อยที่สามบอกว่าสดชื่นสบายใจ ช้อยที่สี่บอกว่าสงบเยือกเย็น ครับ ต่อไปครับข้อที่สามนะครับ เครื่องดนตรีไทยชนิดใดมีลักษณะคล้ายเครื่องดักสัตว์ ช้อยแรกครับจะเข้ ช้อยที่สองกองแขก ช้อยที่สามขลุ่ย ช้อยที่สี่ซอด้วง ต่อไปครับข้อที่สี่ เครื่องดนตรีในข้อใดมีเสียงทุ้มนุ่มนวล เสียงทุ้มนุ่มนวล ช้อยแรกบอกว่าจะเข้ ช้อยที่สองบอกว่าระนาดทุ้ม ช้อยที่สามบอกว่าซอสามสาย ช้อยที่สี่ ฆ้องวงใหญ่ ต่อไปครับข้อที่ห้าครับ ฆ้องวงใหญ่และฆ้องวงเล็กมีสิ่งใดเหมือนกัน อะไรที่เหมือนกันครับฆ้องวงใหญ่กับฆ้องวงเล็ก ช้อยแรกบอกว่าวิธีเล่น ช้อยที่สองบอกว่าเสียงฆ้อง ช้อยที่สามบอกว่าจำนวนฆ้อง ช้อยที่สี่บอกว่า ขนาดลูกฆ้อง ต่อไปครับข้อที่หก จะเข้มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับเครื่องดนตรีสากลใด จะเข้เหมือนกับเครื่องดนตรีสากลชนิดใด ช้อยแรกบอกว่าเปียโน ช้อยสองว่าทรัมเป็ต ช้อยสามกีตาร์ แล้วก็ช้อยสี่แซกโซโฟนครับ ต่อไปครับข้อที่เจ็ด เครื่องดนตรีสากลชนิดใดใช้ลิ้นเดี่ยว ใช้ลิ้นเดี่ยว ช้อยแรกบอกว่าทรัมเป็ต ช้อยที่สองแซกโซโฟน ช้อยที่สามเปียโน แล้วก็ช้อยที่สี่ครับไวโอลิน ลิ้นเดี่ยวครับลิ้นเดี่ยว ต่อไปครับข้อที่แปด ลักษณะของกีตาร์เป็นอย่างไรกีตาร์ครับเป็นอย่างไร ช้อยแรกบอกว่ามีกลไกในตัวเครื่อง ช้อยที่สองบอกว่ามีแป้นคีย์ขนาดใหญ่ ช้อยที่สามบอกว่ามีลักษณะคล้ายเลขแปด ช้อยที่สี่ว่ามีปุ่มกดเรียงกันสามอัน ต่อไปครับข้อที่เก้า เสียงของเปียโน เกิดจากสิ่งใดเสียงของเปียโนครับช้อยแรกบอกว่าการสั่นสะเทือนของลิ่มนิ้ว ช้อยที่สองบอกว่าการใช้ลมเป่าให้เสียงดังกังวาน ช้อยที่สามบอกว่าการสั่นสะเทือนของสายที่ขึงอยู่ด้านใน ช้อยที่สี่บอกว่าการดีดที่สายทำให้มีเสียงสะท้อนจากตัวเครื่อง แล้วก็สุดท้ายครับข้อที่สิบครับ ส่วนประกอบใดของทรัมเป็ต และแซกโซโฟน ที่มีลักษณะเหมือนกัน อะไรครับทรัมเป็ตกับแซกโซโฟนที่มีเหมือนกัน ช้อยแรกบอกว่ามีปุ่มกดเรียงกันสามอัน ช้อยที่สองบอกว่าตัวเครื่องทำด้วยโลหะ ช้อยที่สามบอกว่าเป็นโลหะแผ่นบางๆ ช้อยที่สี่บอกว่ามีความยาวเท่ากัน ครบแล้วนะครับสิบข้อนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับครูจะมาเฉลยนะครับครูจะมาเฉลยนะครับให้เรียน เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์นี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ